สวัสดีค่ะ ก็ จาก เจ๊หน่อยจากเจ้าของ บ้านสวนเรือนนาคีนะคะ ก็มาพูดตอน2นะคะ รวยไปกับธรรมชาติว่า เป็นเช่นไรนะคะ จากตอนหนึ่งที่เราได้คุยแล้วก็ได้พูดให้ฟังแล้ววันนี้จะ มาคุยเรื่องประสบการณ์จริงที่ผ่านมานะคะ การเริ่ม ทำจาก ต้นทุนที่เรา มีน้อยแล้วเรา ควรทำอย่างไร แรกๆก็คือเมื่อก่อนใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศส่วนมาก แล้วก็ ถึงจุดหนึ่งก็ได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็เริ่มทำ ตอนแรกก็มาทำร้าน แล้วก็ พอทำร้านเสร็จก็เริ่มโควิดเข้ามา โควิดเข้ามา เราก็เริ่มหันว่าเราจะทำอะไรที่จะ มีรายได้เข้ามาตลอด คือค้าขายก็ไปไม่ได้นะคะ <coughs> ขอโทษ ค้าขายก็คือไปไม่ได้ เพราะช่วงนั้นโควิดแรง แล้วตอนเนี้ย เริ่มหันมาหาพวก พืช เกษตรกร ก็เริ่มสังเกตดูชาวบ้านเขาทำอะไร เขากินอะไร เริ่มดูก่อนว่าสิ่งไหนที่เราทำแล้ว เราจะขายได้ แล้วเราทำแล้วเราไม่ต้องลงทุนเยอะ เราสามารถขยับขยายก่อน เริ่มจากปลูกกล้วย <coughs> นะคะ เริ่มจากปลูกกล้วยน้ำว้า ก็ซื้อหน่อมา ตอนนั้นซื้อหน่อมา เขาขายหน่อละ10 บาท ก็เริ่มซื้อมา ประมาณ 40-50 หน่อ แล้วก็มาปลูกมาขยาย <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> เนื่องจากเป็นลองโควิด แล้วเราก็ <coughs> ลองปลูกดู แล้วก็เราก็เริ่มมาทำ ปลูกพริก พอปลูกพริกลองดู ทางโรงวัดแล้วก็แบ่งปันนะคะ แล้วก็แบ่งปัน แล้วตอนเนี้ย <coughs> เราก็เริ่มทำทดลองทำก่อน แล้วก็แบ่งปัน แล้วก็ปลูกมะละกอเพิ่มทีละนิดทีละนิด กล้วยเราก็เริ่มโตขึ้นมา ก็เริ่มขายลูกได้ ขายหน่อได้นะคะ ขายหน่อแล้วก็ขยาย พริกเราก็เริ่มจากเรา <coughs> ให้และแบ่งปันก่อน เราก็เริ่มมาปลูก แล้วก็ ทำมะละกอ มะละกอมันก็จะมีช่วงถูกช่วงแพง ช่วงถูกเราก็จะเป็นการทำบุญทำทานแบ่งปัน แม้กระทั่งเม็ดก็เอามากล้าขายได้นะคะ แล้วก็ต้นกล้วยเราก็ขายได้ใบ ขายได้หน่อ แล้วก็ต้นมันที่เราตัดเอาลูกไปขาย เราก็ให้ชาวบ้านมาตัดเอาไปให้วัว นะคะ คือเรา <coughs> ใช้ทุกส่วนมีประโยชน์ เศษใบไม้บางครั้งก็เอามาปะหมักกองใต้โคนไม้แล้วให้มัน เน่าไปตามนี่ไส้เดือนก็มาณจุดนั้นแล้วมันก็จะกลายเป็น มูลไส้เดือนเราก็เอามาผสมกับดินแดงแล้วก็เราก็ใช้จุดตรงนั้น ทำดินภูเขาไฟหรือดินสำหรับปลูกต้นไม้ขายเราก็มาขายเป็นกิโลถุงละ5กิโลเราก็มาขาย150 บาท แล้วก็ชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะเป็น ฟาร์มชาวบ้านแล้วก็คือชาวบ้านอยากได้ตังค์แม้กระทั่งหมูเราก็ซื้อแล้วเราก็เอามาตากแล้วก็เอามาหมักแล้วก็กาบมะพร้าวชาวบ้านที่เขาขายของมีกาบมะพร้าวเราก็ตัดใบตองกล้วยตัดอะไรไปแลกเปลี่ยนบางทีเราก็ซื้อมาแล้วเราก็เอามาทำเป็นส่วนผสมในการที่เราจะทำตรงนี้เหมือนโรงสีข้าวเราก็ไปเอาแกลบมา แล้วก็มาตากแดดเราก็มาใช้เป็นส่วนผสมในวัตถุดิบคือของทุกอย่างรอบข้างที่เป็นธรรมชาติเราสามารถที่จะเอามาดัดแปลงแล้วก็หมุนอยู่ตรงนี้มันจะกลายเป็นเงินหมดนะคะ จากเล็กๆน้อยๆค่อยๆก้าวมันก็จะมาเป็น ธุรกิจที่สามารถทำ รายได้ให้เราก็เริ่มแบบ มีคนติดตามมีคนสนใจในสิ่งต่างๆที่เราทำทำไมมันโอเครู้สึกว่ามันใช่แล้วเราการทำงานณจุดนี้ เราให้ก่อนเราเป็นคนที่ให้เขาก่อนแล้วเราค่อยแบบคือให้จน <coughs> คนรู้จักก่อน แล้วก็ เราถึงจะมาเริ่มขายคือถ้าเราไม่รู้จักให้ก่อนเราก็ไม่ได้สิ่งนั้นกลับมาทุกวันนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะขายของได้เรื่อยๆไม่ว่าจะทำอะไรก็ลูกค้าจะเข้ามาอุดหนุนแล้วก็เงินนี้ได้ทุกวันอาจจะน้อยมั่งเยอะมั่งคะกันไปแต่ตีเฉลี่ยจะมีเงินเข้าทุกวันดังนั้นการที่อยู่กับธรรมชาติเราใช้ให้เป็นประโยชน์ ในหลายๆอย่างมันจะสามารถลดค่าใช้จ่าย1เราได้กิน2เราได้แบ่งปัน3เราได้ทำบุญ4เราได้เงินถ้าคุณเข้าใจถึงระบบของธรรมชาติเรารวยไปกับธรรมชาติคุณจะมาอยู่จุดเดียวกันกับนกคือมันเป็น <coughs> เศรษฐกิจที่พอเพียงแล้วก็ ถ้าเรารู้จักพอใจและพอดีคือไม่เวอร์คือแบบ ไม่อยากได้มากจนเกินตัวเราจะสามารถอยู่จุดเนี้ย อย่างมีความสุขแล้วก็ถ้าเรารู้จัก พอดีแล้วก็เดินทางสายกลางเราไม่มีคำว่าลำบากเลยอยู่นะการอยู่กับธรรมชาติหรือการใช้ธรรมชาติพารวยหรือรวยไปกับธรรมชาติแล้วก็ธรรมะ คอยขัดเกลาณจุดนี้คือทุกอย่างมันจะ อยู่ใน วงเดียวกัน การที่คุณได้มาอยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้หนึ่งต้นคุณปลูก จากความคิดคุณฟุ้งซ่านแล้วคุณลองปลูกดูว่า คุณชอบต้นอะไร ชอบดอกไม้หรือชอบอะไรปลูกแล้วใจคุณอะจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น เมื่อคุณมีความทุกข์กลับมา คุณได้ชื่นชม คุณได้ ชื่นชมจากสิ่งที่คุณอยากทำแล้วคุณได้ ผ่อนคลายความเครียดจากจุดนั้นน่ะ มันเหมือนการเป็นการบำบัด ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาคุณจะทำงาน หามรุ่งหามค่ำคุณไม่มีเวลาที่จะให้เติม ความรู้สึกดีๆ ความสุขดีๆ ให้กับคุณ คือเราได้ทั้ง อากาศ ที่ดีที่เราอยู่กับธรรมชาติเราได้ทั้งการให้การแบ่งปันเราได้ทั้งเงิน คือเราไม่มีขาดทุนเลย ไม่มีขาดทุนเลย แม้กระทั่งลมหายใจเราเนี่ยแค่หายใจเข้าแล้วได้อากาศดีๆได้ความรู้สึกสดชื่นดีๆเราก็ได้กำไรแล้วค่ะแค่เราตื่นขึ้นมาตอนเช้ารวยไปกับธรรมชาติฟังว่าทำไม หนูถึงอยู่จุดนี้ได้ จากเล็กๆก็เริ่มขยับขยาย ก็เริ่มขยับขยายนะคะ แล้วเราจะรู้ว่า รวยที่แท้จริงคืออะไร คือ อยู่กับธรรมชาติแล้วเรารู้จักพอใจและพอเพียง ลองติดตามดูค่ะในสิ่งต่างๆที่หนูทำนะคะแล้วหรือไม่ก็เข้าไปดูใน เฟซบ้านสวนเรือนนาคีหรือไม่ก็เพจร้านนะคะเป็นร้านนวดนะคะ เรือนนาคีนวดเพื่อสุขภาพสำหรับวันนี้นะคะก็จะคุยแค่นี้นี่คือตอน2ที่อยากจะเล่าประสบการณ์จริงให้ทุกท่านฟังแล้วก็ให้ลองฟังดูว่า ถ้าหากคุณทำอย่างนี้ได้นะ คุณจะได้หลายๆอย่างเลยค่ะแล้วก็คุณก็จะไม่ต้องไป วิ่งตามหาเงินถ้าอยู่จุดนี้เงินจะวิ่งเข้ามาหาคุณหนูไม่เคยวิ่งตามหาเงิน มีแต่เช้ามาโทรมาละทุกคนอยากได้กล้วยก็เข้ามาตัดเอา ขายแล้วก็ขายราคากลางๆแล้วก็ให้เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ เช้านึง จะมีคนเข้ามาเงินวิ่งเข้าหาเราเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเข้าหาเงินถ้าเรารู้จักทำนี่จำคำไว้นะคะ วิ่งอย่าวิ่งหาเงินให้เงินวิ่งเข้าหาเราทุกวันนี้เงินวิ่งเข้าหาหนูหนูไม่เคยกระตือรือร้นที่จะดิ้นรนวิ่งหาเงินเลยทุกวันเงินเข้า แต่ก่อนที่เราจะได้จุดนี้เราต้องรู้จักการให้ก่อนการให้การแบ่งปันก่อนแล้วเราถึงจะได้สิ่งต่างๆกลับมาไม่อยากได้เราก็จะได้นะคะก็ลองฟังดูแล้วก็คิดดูว่า อันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะคะเรื่องจริงที่หนูอยู่จุดนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็ไว้อีกไม่นานนะคะหลายๆอย่างก็อาจจะเปิดสวนนะคะเป็นสวนที่น่ารักน่ารักของผู้หญิงคนหนึ่งดาวนะอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็ ลองฟังดูว่ารวยไปกับธรรมชาติรวยไปกับ ธรรมะแล้วก็รวยไปกับทุกอย่างที่รู้จักพอเพียงและพอดีนะคะก็วันนี้ก็คงจะแค่นี้ค่ะก็สวัสดีค่ะลองติดตามฟังแล้วก็คิดว่าจริงไหมนะคะถ้าใครอยู่จุดนี้ได้จะมีความสุขมากค่ะ สวัสดีค่ะ